บทที่ 31 ซู่จงตันเย่ หลังจากที่ผู้ชมแบบ interactive หยิบไมค์ขึ้นมา กู่จือซางก็ถามว่า คุณต้องการจะทำนายอะไรฤกษ์มงคลชะตาชีวิตหรือจะดูฮวงจุ้ยบ้าน ถ้าจะดูดวงชะตาและไม่อยากเปิดเผยเรื่องส่วนตัวก็ส่งวันเดือนปีเกิดและรูปที่คุณเพิ่งถ่ายมา ถ้าจะดูฮวงจุ้ยบ้านก็เปิดกล้องหลังตรงๆเอาอุปกรณ์เดินรอบบ้าน2 รอบ เดี๋ยวฉันจะดูฮวงจุ้ยและองค์ประกอบให้ ฉันไม่มีความลับอะไร ซู่จงตันเย่กล่าว ฉันคุยวิดีโอกับคุณได้อาจารย์ ขณะที่เธอพูดเธอเปิดกล้องและหน้าต่างวิดีโอก็ปรากฏขึ้นในห้องถ่ายทอดสด ภายใต้กล้องเดิมผู้ชมแบบ interactive ดูมีอายุ 40 หรือ 50 ปี จากโทนสีและพื้นผิวจะเห็นได้ว่าเธอไม่ได้มีเพียงใบหน้าที่สวยงามเท่านั้น แต่ท่าทางของเธอดูฉลาดและสุขุม เธอสวมเสื้อเชิ้ตสีเทาขมับสีขาวและแว่นกรอบบาง สวัสดีอาจารย์กู่สวัสดีชาวเน็ตทุกคน นี่เป็นผู้ชมคนแรกที่ขึ้นมาและเรียกเธอว่าอาจารย์มันดีมาก พี่สาวคนนี้ดูสุขุมเหมือนปัญญาชนระดับสูงสุภาพมากฉันชอบเธอ ใน2 ตอนแรกของรายการการแสดงการทำนายของกู่จือซางมีความแม่นยำอย่างน่าประหลาดใจ และตอนนี้ผู้คนบนอินเทอร์เน็ตเรียกเธอว่าผู้ทำนาย เมื่อเห็นผู้ชมแสดงความคิดเห็น ซู่จงตันเย่พูดอย่างอารมณ์ดี ทุกคนต่างอยากดูการทำนายของอาจารย์ ดังนั้นเรามาเริ่มกันเถอะ กู่จือซางพยักหน้าในขณะที่มองไปที่ใบหน้าของหญิงวัยกลางคน ในขณะที่แยกอักขระ8 ตัวที่เธอส่งไปเป็นการส่วนตัวเธอพูดช้าๆ ตามดวงของท่านผู้ฟังท่านนี้อายุ 48 ปีราศีของท่านคือปีฉลู ธาตุทั้ง5ของท่านเป็นธาตุดินและท่านขาดแคลนน้ำ ในปีเกิดของท่านควรมีเกิดภัยแล้งครั้งใหญ่และรุนแรงในบ้านเกิดของคุณ ภัยพิบัติครั้งนี้ส่งผลกระทบต่อคุณและครอบครัวอย่างมาก เพราะเหตุการณ์นี้คุณอ่อนแอและป่วยจนอายุได้4 หรือ 5 ขวบ เมื่อรวมกับรูปร่างหน้าตาของคุณแล้ว คิ้วของคุณตรงแต่ปลายคิ้วจมเล็กน้อย ซึ่งหมายความว่าคุณเคยมีพี่ชายแต่เขาเสียชีวิตก่อนกำหนด ถ้าฉันพูดถูกเขาเสียชีวิตในปีที่2ที่คุณเกิด ซู่จงตันเย่ดูตกตะลึงนั่งตัวตรงด้วยความประหลาดใจพยักหน้าและพูดว่า ใช่เลยราศีและอายุถูกต้องตามนั้น บ้านเกิดฉันทำนาทางใต้ เศรษฐกิจช่วงปี 1970 ก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไร ทุกคนใช้ชีวิตอย่างพอเพียงพืชผลที่มีเก็บเกี่ยวได้ตลอดปี ภัยแล้งในปีที่เกิดแต่ได้ยินคนรุ่นก่อนๆบอกว่าร้อนจัดฝนไม่ตก แถมมีโรคระบาดเก็บเกี่ยวได้น้อยคนแก่และเด็กๆก็อดตายเป็นอันมาก ปีนั้นพี่ชายของฉันก็ตาย ซู่จงตันเย่เติบโตขึ้น และทุกปีเมื่อพ่อแม่ของเธอพาเธอไปเผากระดาษสีหน้าของพวกเขาเศร้ามาก ในเวลานั้นเธอสังเกตว่ามีเนินดินเล็กๆอยู่ตรงที่พวกเขาบูชา และมันก็เล็กเกินไปเมื่อเทียบกับสุสานอื่นๆหลังจากถามพ่อแม่ของเธอแล้ว เธอก็ได้รู้ว่าเธอมีพี่ชายคนโตมาก่อน ซู่จงตันเย่กล่าวว่าเดิมทีตอนที่ฉันเกิด พ่อแม่ของฉันเตรียมพร้อมที่จะไม่เลี้ยงดูฉัน ใครจะรู้ว่าในยุคที่หายนะเช่นนี้ ฉันเป็นเพียงเด็กแรกเกิดที่พึ่งน้ำนมเพียงเล็กน้อยและรอดชีวิตอย่างปาฏิหาริย์ แต่ก็นั่นแหละจนฉันอายุมากกว่า3 ขวบเพราะฉันยังเด็กไม่รักษาโภชนาการ ฉันจึงมีโอกาสป่วยเป็นไข้ได้ง่ายกว่าเด็กทั่วไป น้ำเสียงของเธอมีความซาบซึ้ง ฉันรอดมาได้เพราะแม่ให้ชีวิตฉันครึ่งหนึ่ง หญิงมีครรภ์จะอ่อนแออยู่แล้วหลังจากคลอดบุตรและต้องการพักฟื้น แต่ในปีที่อดอยากหลังจากคลอดลูกต้องนอนอยู่บนเตียงเพียงแค่ 2-3 วันก่อนจะไปทำงานในไร่นา แม่ของซู่จงตันเย่อ่อนแอและไม่มีอาหารเสริมเพื่อบำรุงร่างกายของเธอ น้ำนมขาดสารอาหาร ก่อนเดือนที่2เธอหิวมากจนตัวซีดและซูบผอมและร้องไห้กลางดึก เมื่อแม่ของเธอเห็นเธอทนไม่ได้เธอจึงกัดฟันและซื้อยากระตุ้นน้ำนมมา 2-3 ห่อ ต้มมันแล้วดื่มในที่สุดน้ำนมก็ออกมาแต่มันผสมกับเลือดของแม่ เธอดูดนมและเลือดดูดซึมสารอาหารของแม่และรอดชีวิตมาได้ แต่ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาร่างของแม่ของเธอก็ทรุดโทรมลง หลังจากฟังเรื่องราวของซู่จงตันเย่เมื่อเธอยังเด็ก บางคนในพื้นที่แสดงความคิดเห็นก็ค่อนข้างประทับใจ ฉันรู้ว่าบ้านเกิดของซู่จงตันเย่อยู่ที่ไหน มันอยู่ที่เดียวกับฉันปีนั้นแล้งหนักหนาสาหัสจริงๆมีชายชราที่ดีมากคนหนึ่งในหมู่บ้านของเราที่อดตายในปีนั้นเช่นกัน กู่จือซางพยักหน้าและพูดว่า หลังจากพูดถึงวัยเด็กของคุณแล้วเรามาดูวิถีชีวิตของคุณกันดีกว่า ผู้ฟังท่านนี้หน้าผากของท่านอิ่มตาของท่านก็ผ่องใส และมีลักษณะคนมั่งคั่งนี่คือสัญญาณของเศรษฐีรายย่อยโดยเฉพาะหูของคุณ ซู่จงตันเย่ยกมือขึ้นแตะติ่งหูของเธอโดยไม่รู้ตัวและพูดว่า ฉันไม่รู้อะไรเลยรูปร่างหูของฉันแตกต่างจากคนอื่นจริงๆ กู่จือซางกล่าวว่า จากด้านหน้า ส่วนบนของใบหูจะสูงกว่าดวงตา คนที่มีใบหูลักษณะนี้จะมีความแข็งแกร่งในด้านการเรียนและการงาน มีจิตใจที่แน่วแน่ไม่ถูกผู้อื่นชักจูงโดยง่าย และผลการเรียนของพวกเขาก็เด่นคุณเป็นหนึ่งในผลการเรียนที่ดีที่สุดตั้งแต่ยังเด็ก ใบหน้ามักจะบอกสถานะคนได้คุณมีจมูกที่ยาวและตรงซึ่งเชื่อมโยงกับผู้คนในแง่ของหงเฮงมันหมายถึงคุณสุภาพและให้เกียรติผู้อื่น นอกจากนี้หูของคุณยังขาวกว่าใบหน้าของคุณ นี่เป็นรูปลักษณ์อันสูงส่งซึ่งแสดงว่าคุณมีชื่อเสียงในสายงานของคุณเอง ตอนนี้คุณควรมีลูกศิษย์และคุณก็เป็นที่รู้จักทั่วโลก การแสดงออกของซู่จงตันเย่เปลี่ยนจากความประหลาดใจ เป็นความเชื่อมั่นอย่างสมบูรณ์ เธอผลักเฟรมลงและพูดว่า อาจารย์กู่พูดถูกฉันประสบความสำเร็จในการเรียนตั้งแต่ฉันยังเด็ก ฉันอยากไปเมืองใหญ่และช่วยเหลือพ่อแม่ของฉัน ดังนั้นฉันจึงเรียนหนักมาตลอด ฉันสอบเข้ามหาวิทยาลัยได้เป็นอันดับต้นๆของจังหวัด ฉันเลือกเรียนชีววิทยา ต่อมาฉันไปศึกษาต่อในระดับบัณฑิตวิทยาลัยและไปต่างประเทศเพื่อศึกษาต่อ ทำการวิจัยทางวิทยาศาสตร์สู่การปฏิบัติจริง และมีส่วนร่วมในการพัฒนายาหลายชนิด ตอนนี้ฉันเป็นอาจารย์ที่มหาวิทยาลัยเอ ฉันประสบความสำเร็จบ้างในอาชีพของฉัน คอมเมนต์ตามหน้าจอ พี่สาวโปรดยอมรับการคารวะของฉัน หากนี่เป็นเพียงความสำเร็จบ้าง ฉันไม่ใช่ขยะเลยหรือ มหาวิทยาลัยเอคือโรงเรียนในฝันของฉัน แต่น่าเสียดายที่คะแนนสูงเกินไป ผู้ชมกลุ่มนี้มีการศึกษามากที่สุดที่ฉันเคยเห็นใน3ฤดูกาลที่ผ่านมา ไม่มีใครกล้าบอกว่านี่คือนักแสดงที่ได้รับเชิญจากบริษัทของกู่จือซาง กู่จือซางพูดต่อ พ่อแม่คุณพวกเขาก็ล่วงลับไปแล้ว แม่ของคุณเสียชีวิตด้วยโรคเมื่อ10 ปีก่อน พ่อเพิ่งเสียชีวิตภายใน3 ปีนี้ นอกจากนี้สามีของคุณน่าจะจากไปอย่างกระทันหันไม่นานนี้ ทั้งคู่มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันเรื่องนี้สำคัญมากสำหรับคุณ มันเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่ ซู่จงตันเย่ดูเศร้าเล็กน้อยและพูดด้วยรอยยิ้มฝืน เป็นเช่นนั้นจริงๆ แม้ว่าฉันจะพาพ่อแม่มาที่นี่หลังจากที่ฉันมีชื่อเสียง แต่ความเจ็บป่วยของแม่เป็นมากเกินไป เธอก็จากไปหลังจากนั้น 2-3 ปี พ่อของฉันทำงานหนักในฟาร์มตลอดทั้งปี และพ่อของฉันตับก็ไม่ค่อยดีเสียไปเมื่อ2 ปีที่แล้ว สามีฉันเขาประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์เมื่อครึ่งปีแรกนี้ กู่จือซางถอนหายใจเบาๆและมองไปที่ผู้หญิงที่อยู่ด้านหลังหน้าจอ คุณคิดว่าชะตากรรมของคุณไม่ดีสำหรับครอบครัว และคุณโทษตัวเองทั้งหมด และนั่นคือสิ่งที่คุณกำลังคิดอยู่ใช่ไหม ดวงตาของซู่จงตันเย่เป็นสีแดงเล็กน้อย เธอพยักหน้าหลังจากนั้นครู่หนึ่ง ปรากฏว่าในวันที่สามีของเธอเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุทางรถยนต์ เขากำลังจะไปรับเธอจากโรงเรียน เป็นผลให้เกิดการชนกันบนถนนและสามีเธอเป็นเหยื่อผู้บริสุทธิ์ นี่เป็นอุบัติเหตุ ในงานศพซู่จงตันเย่ระงับความเศร้าโศกและดูแลทุกอย่าง เธอเหนื่อยและเข้ามาพัก แต่เธอได้ยินน้องสาวของสามีของเธอคุยกับญาติคนหนึ่ง เธอพูดว่า พี่ชายของฉันเสียชีวิตอย่างอนาถพูดตามตรง ตอนที่เขาแต่งงานกับพี่สะใภ้ครอบครัวของฉันไม่เห็นด้วย แค่ดูว่าพี่สะใภ้ของฉันเก่งแค่ไหนเธอเป็นทั้งศาสตราจารย์และนักวิจัย ชีวิตของผู้หญิงคนนี้ยากเกินไปและผู้ชายธรรมดาดวงชะตาอ่อนกว่าเธอ ญาติพูดแบบนี้ไม่ได้นะฉันคิดว่าพี่สะใภ้ของคุณเป็นคนดีมาก น้องสามีป้าไม่รู้สิต้องเป็นดวงชะตาเธอฆ่าพี่ชายตัวเองตอนเด็ก และแม่ของเธอก็ตายเร็วเพราะต้องเลี้ยงเธอ พ่อของเธอก็เพิ่งเสียไปเหมือนกัน ดูสิพี่ชายฉันสิทำไมเขาถึงตายไประหว่างทางไปรับเธอล่ะ ถ้าจะให้พูดชะตาชีวิตเธอแข็งแกร่งเกินไปและเธอคือคนที่ฆ่าเขา เสียงพูดคุยของทั้งสองยังคงได้ยินแผ่วเบา แต่ซู่จงตันเย่มีมือที่เย็นขาแข็งและจิตใจเธอว่างเปล่า แม้จะรู้อยู่เสมอว่าครอบครัวของสามีไม่ชอบอาชีพของเธอมากนัก และรู้สึกว่าเธอไม่มีคุณธรรมเอาเสียเลยเมื่อต้องออกไปทำวิจัยทุกวัน แต่เธอกับสามีก็มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน และครอบครัวอาศัยอยู่เพียงลำพังข้างนอก หลายปีที่ผ่านมาสามีของเธอสนับสนุนเธอในด้านวิชาการมาโดยตลอด พวกเขาเป็นทั้งคนรักและเพื่อนที่ดี ดังนั้นมันจึงเจ็บปวดมากสำหรับเธอ ที่สามีประสบอุบัติเหตุเช่นนี้และมันก็ยากที่จะยอมรับ ซู่จงตันเย่ไม่เคยคิดเลยว่าครอบครัวของสามีเธอจะคิดเช่นนั้น อย่างไรก็ตามเธออดไม่ได้ที่จะคิดย้อนกลับไปตามสิ่งที่น้องสามีของเธอพูด และต้องตกใจเมื่อพบว่าเธอไม่สามารถพูดอะไรเพื่อหักล้างได้ พี่ชายของฉันเสียชีวิตทันทีที่ฉันเกิด แม่ของฉันสุขภาพไม่ดีเพราะต้องเลี้ยงดูฉัน และพ่อของฉันทำงานหนักเพียงเพื่อให้เธอเรียนหนังสือ แม้แต่สามี ถูกต้องมียานพาหนะและคนเดินถนนมากมายบนถนนเส้นนั้น ทำไมพวกเขาถึงชนรถสามีของเธอเมื่อเขามารับเธอ เหตุแห่งทุกเหล่านี้ล้วนเกิดขึ้นเองหรือ นับตั้งแต่เธอมีความคิดเช่นนี้ ซู่จงตันเย่ก็เจ็บปวดอย่างหนัก หลังจากดูการถ่ายทอดสดรายการ เปิดโลกวิญญาณ ทางอินเทอร์เน็ต และดูวิดีโอและคลิปทำนายโชคชะตาของกู่จือซาง เธอจึงเข้าไปในห้องถ่ายทอดสดของกู่จือซาง รู้ตัวอีกที เธอได้กดปุ่มเข้าร่วมแล้ว และโชคดีมากที่ได้รับเลือกจากคน 3-4 แสนคน เมื่อประสบการณ์และความเจ็บปวดในอดีตถูกเปิดเผยทีละอย่าง อารมณ์ของซู่จงตันเย่ก็สงบลงมาก แต่ในขณะเดียวกันเธอก็รู้สึกประหม่า เธอกลัวมาก ว่ากู่จือซางจะบอกเธอว่าความโชคร้ายของครอบครัวของเธอนั้น เป็นเพราะดวงชะตาของเธอเอง เธอคงไม่สามารถให้อภัยตัวเองได้ในชีวิตนี้ กู่จือซางขมวดคิ้วเล็กน้อยไม่เห็นด้วยและพูดว่า แม้ว่าฉันจะไม่รู้ว่าคุณสรุปเรื่องนี้ได้อย่างไร แต่ฉันสามารถบอกคุณได้อย่างชัดเจนว่าทุกอย่างเป็นอุบัติเหตุ ไม่ใช่ความผิดของคุณที่เกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้น ชีวิตของคุณยังห่างไกลจากความโชคร้ายพอที่จะฆ่าชีวิตผู้อื่น ซู่จงตันเย่มีอาการคัดจมูกน้ำตาไหลออกมาอย่างควบคุมไม่ได้ และเสียงของเธอก็สั่นเล็กน้อย จริงหรืออาจารย์กู่ ถ้าชีวิตฉันปลอดภัยจริงๆทำไมญาติพี่น้องทิ้งฉันไปทีละคน กู่จือซางกล่าวว่า พี่ชายของคุณเสียชีวิตเพราะภัยธรรมชาติ และสามีของคุณเสียชีวิตเพราะภัยที่มนุษย์สร้างขึ้น เกี่ยวอะไรกับคุณ สิ่งที่เราควรเสียใจคือเราเกิดผิดเวลา และสิ่งที่เราควรเกลียดคือการขับรถโดยประมาทและทำให้ชีวิตของคนอื่นต้องสูญสิ้นไป สำหรับพ่อแม่ของคุณฉันแน่ใจว่าพวกเขาไม่เคยรู้สึกขุ่นเคืองใจในสิ่งที่ทำเพื่อคุณ ฉันไม่เห็นความขุ่นเคืองใดๆในตัวคุณมีเพียงคำอวยพรการปลอบโยน พวกเขาไม่เคยคิดว่าผู้หญิงที่โดดเด่นจะมีความผิด ตรงกันข้ามพวกเขาภูมิใจที่คุณเกิดและเติบโตเป็นเสาหลักของประเทศ เมื่อซู่จงตันเย่ดูจะไม่เชื่อ กู่จือซางหยิบเหรียญจักรพรรดิ3เหรียญออกมาและทำนายบนโต๊ะ หลังจากนั้นไม่นานเธอก็เงยหน้าขึ้นและพูดกับซู่จงตันเย่ สิ่งของต่างๆหลังจากที่พ่อของคุณเสียชีวิตควรจะยังคงอยู่ที่บ้าน ซู่จงตันเย่มีดวงตาแดงก่ำพยักหน้าและพูดว่า ใช่ฉันเอาพวกนั้นไปไว้ในที่พิเศษแล้ว กู่จือซางกล่าวว่า เขามีนิสัยชอบสะสมสแตมป์มีหนังสือสแตมป์อยู่ท่ามกลางสิ่งของที่ถูกเก็บไว้ คุณไม่ได้เปิดดูมันเมื่อคุณเก็บมันคุณสามารถหามันเจอไหม หัวใจของซู่จงตันเย่เต้นผิดจังหวะและเธอก็นึกถึงบางสิ่งอย่างลางเลือน เธอพยักหน้าอย่างรีบเร่งแล้วหันหลังเดินไปที่ห้องด้านหลัง ใช้เวลานานพอสมควรกว่าที่เธอจะกลับมาถ่ายทอดสดพร้อมกับสมุดสแตมป์แบบเก่าเล่มหนา นี่ไง เธอหายใจเข้าลึกๆและเปิดสมุดบันทึกระหว่างการถ่ายทอดสด มีตราประทับที่ด้านหน้าและเมื่อเธอพลิกไปตรงกลางหลังเล่ม ดวงตาของเธอก็เบิกกว้างทันทีและนิ้วของเธอก็สั่นขณะที่เธอพลิกหน้า กระดาษแก้วใสบรรจุข่าวสารรายงานบทสัมภาษณ์เกี่ยวกับงานวิจัยทางวิชาการของเธอ ตลอดจนรูปภาพที่อัปเดตบนเว็บไซต์อย่างเป็นทางการเมื่อเธอบรรยายที่มหาวิทยาลัย กระดาษและแถบเหล่านั้นถูกจัดพิมพ์ตัดออกอย่างประณีต และใส่ลงในสมุดสแตมป์ของชายชรา บางอย่างแม้แต่ซู่จงตันเย่เองก็จำไม่ได้ว่าให้สัมภาษณ์ตั้งแต่เมื่อใด ผู้สูงอายุ2คนที่อายุมากกว่า50ปีมีสุขภาพและสายตาไม่ดี และไม่ได้ก้าวหน้าทางเทคโนโลยี ข้อมูลที่กระจัดกระจาย ไม่สามารถจินตนาการได้ว่ามันจะยากเพียงใดสำหรับพวกเขา ในการรวบรวมข้อมูลมากมายเกี่ยวกับเธอ ข่าวและรูปภาพทั้งหมดเกี่ยวกับลูกสาวถูกพิมพ์และตัดออกอย่างมีความสุข พวกเขาอ่านตัวอักษรใหญ่ๆไม่ได้ นับประสาอะไรกับการวิจัยทางชีววิทยาและวิธีพัฒนายา แต่พวกเขาจะซื้อนิตยสารไซเอนวีคลี่ทุกฉบับและมองหาชื่อลูกสาวในนั้น ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาครึ่งหลังของสมุดสแตมป์ทั้งหมดเต็มไปด้วยบทความที่เกี่ยวกับเธอ นี่คือความรักอันลึกซึ้งของคนชราทั้งสองที่มีต่อลูกสาวของพวกเขา และพวกเขาอายที่จะแสดงความรักด้วยคำพูด แต่พวกเขาก็แสดงมันไว้ด้วยวิธีของพวกเขาเอง พวกเขามักจะบ่นไม่พอใจและรู้สึกว่าลูกสาวทำงานหนัก สำหรับคนในวัย 40 เศษใช้เวลาทั้งวันในห้องวิจัยทางวิทยาศาสตร์อยู่จนถึงตี 2หรือตี 3กู่จือซางกล่าวต่อพวกเขาไม่เคยเสียใจกับสิ่งที่พวกเขาทำ คุณคือความภาคภูมิใจของพวกเขาไปจนวินาทีที่เขาตาย ในเวลานี้ซู่จงตันเย่ไม่สามารถทนได้อีกต่อไป เธอกอดสมุดสแตมป์ของเธอและร้องไห้อย่างซึ้งใจ แม้แต่ผู้ชมจำนวนมากในห้องถ่ายทอดสดก็อดไม่ได้ที่จะหลั่งน้ำตา หลังจากร้องไห้เป็นเวลานานซู่จงตันเย่ก็หยุดอารมณ์ของเธออย่างช้าๆเธอถอดแว่นและพูดด้วยเสียงแหบพร่ากับกล้องถ่ายทอดสด ขอบคุณอาจารย์กู่ ฉันไม่รู้จะพูดอะไรเพื่อแสดงความขอบคุณ ฉันไม่เคยรู้เรื่องพวกนี้เลยขอบคุณ กู่จือซางพยักหน้า ไม่เป็นไร ตอนนี้คุณก็รู้แล้วเพียงแต่ เธอมองไปที่ใบหน้าของซู่จงตันเย่ เห็นตำแหน่งแห่งชีวิตของเธอมีสีหมอกจางๆและพูดว่า ตอนนี้คุณไม่ได้โดดเดี่ยวในครอบครัว ฉันคิดว่ามีสายเลือดของคุณด้วยคุณมีลูกชาย ซู่จงตันเย่ตกตะลึง ใช่ลูกชายของฉันอยู่ที่บ้าน แต่ความสัมพันธ์ของเรามีขัดแย้งกันเล็กน้อยในช่วง2 ปีที่ผ่านมา ขณะที่เธอกำลังพูดเธอตระหนักว่ามันอาจไม่ใช่เรื่องดีนัก กูจือซางหนักใจและสีหน้าของเธอก็กังวล ตอนนี้เขาควรจะนอนอยู่ในห้องของเขา อาจารย์กู่มีอะไรผิดปกติกับเขาหรือเปล่า กูจือซางกล่าวว่า ตอนนี้เขายังไม่นอนฉันแนะนำให้คุณไปดูที่ห้องของเขา ฉันอนุมานสถานการณ์บางอย่างของเขาได้จากความสัมพันธ์ของคุณกับลูกของคุณ จากหน้าตาของคุณความสัมพันธ์ระหว่างคุณและลูกของคุณจะสิ้นสุดลงเมื่อเขาอายุ17 ซู่จงตันเย่หัวใจเต้นแรงชะตาผูกพันของแม่และลูกสิ้นสุดลง กูจือซางกล่าวว่าหมายความว่าลูกชายของคุณจะตายเมื่ออายุ17ซู่จงตันเย่เสียงสั่นลูกชายของฉันเขาเพิ่งผ่านวันเกิดปีที่17ของเขาในปีนี้ หมอกจางๆที่กูจือซางเห็นจากตำแหน่งบนใบหน้าของเธอ เป็นลางสังหรณ์ของความสัมพันธ์ที่สิ้นสุดกับลูกชายของเธอ และลูกชายของเธอน่าจะประสบในอนาคตอันใกล้นี้ แต่ในสายตาคนอื่นดวงชีวิตของเธอไม่ดีค่าครอบครัว ต้องเผชิญกับข้อกล่าวหาจากญาติทั้งของสามีและของเธอ ตัวเธอเองก็เชื่อจริงๆว่าเธอได้ฆ่าสมาชิกในครอบครัวของเธอทั้งหมด และตกอยู่ในการโทษตัวเองและความเจ็บปวดที่เธอไม่สามารถกำจัดได้และโทษตัวเองทุกวัน ในท้ายที่สุดเธอลาออกจากงานที่เธอรักและเลิกอาชีพของเธอ และเลิกล้มความพยายามเหมือนในช่วงครึ่งแรกของชีวิตโดยสิ้นเชิง ปีต่อมาก็ไม่กล้าคบใครไม่กล้าแต่งงานใหม่ ก่อนที่กูจือซางจะทันได้พูดจบประโยค ซู่จงตันเย่ที่หน้าซีเซียวก็ลุกขึ้นยืนหยิบโทรศัพท์บนโต๊ะ แล้วเดินอย่างรวดเร็วไปที่ห้องของลูกชาย